วันนี้เรามีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่าง Pineapple Banana Smoothie มาฝากคุณผู้ชมนะ เรารวมผลไม้ที่มีกลิ่นหอมอย่างสับปะรดและกล้วยหอม สูตรนี้รับรองอร่อยนะ แล้วก็โปรตีนสูงมากคุณผู้ชม เพราะว่าเราใช้ Farmer Union Yogurt สไตล์กรีกสูตรโปรตีนสูง อิ่มอร่อยสบายท้อง เหมาะอย่างยิ่งเลยถ้าคุณผู้ชมเพิ่งจะออกกำลังกายมาเสร็จ รีบดื่มเลยนะครับ เพื่อสุขภาพ
Pineapple Banana Smoothie ใส่ Farmer Union โยเกิร์ตสไตล์กรีก สูตรโปรตีนสูง มีปริมาณโปรตีนสูงถึง สิบ กรัม ต่อหน่วยบริโภค หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม และมีไขมันต่ำ ลงในโถปั่น ตามด้วยสับปะรดแช่แข็ง กล้วยหอมแช่แข็ง ปั่นจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ตักส่วนผสมใส่ลงในภาชนะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู Pineapple Banana Smoothie อร่อยอิ่มง่าย ทำเมนูได้หลากหลาย เพียงแค่มี Farmer Union โยเกิร์ตสไตล์กรีก อร่อยอยู่ท้อง ดีต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยโปรตีน ทำเมนูได้หลากหลาย เพียงแค่มี Farmer Union Greek Style Yogurt